อ่ากล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมกับกาไอนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับอยู่กับ แอป Shopee นะครับหรือ Shopee นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสอนการ สมัครบัญชีนะครับ เพื่อที่จะสั่งซื้อสินค้านะครับในแอปนี้นะครับเหมือนเดิม ก็จากที่ผมทำแอปเอ่ออะไรนะ สินค้าต่างๆไปนะครับ วันนี้เรามาทำ Shopee กันนะครับ โอเคก่อนอื่นเราก็ ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็กดเบอร์มือถือสมัครด้วยอีเมล หรือจะสมัครด้วย Facebook นะครับ สมัครด้วย Facebook ก็จะง่ายสุดนะครับ อีเมลก็จะ ก็ได้นะครับง่าย เบอร์มือถือก็จะง่ายเหมือนกัน โอเค วันนี้ผมจะมาสอนสมัครด้วยเบอร์มือถือแล้วกัน ก็ใส่เบอร์ของเราไปเลยครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนเป็นใส่อีเมลของผมไปแทนนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ใช้เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวเปลือง อ่าชื่อของเรานะครับ ก็กาไอละกัน รหัสผ่านเราก็เขียนรหัสผ่านของเราไปเลยนะครับผมก็ เมื่อเรา สมัครบัญชีเสร็จแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้ปกติเลยนะครับ อันนี้ผมก็มี บัญชีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นการ กดเข้ามาอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเค เมื่อเราสมัครบัญชีเสร็จก็จะมาดูที่ตั้งค่าบัญชีนะครับผม ตอนนี้ครับคือเราจะสามารถ อะไรอะ สั่งซื้อของได้แล้วนะครับ ก็ การสั่งซื้อของเดี๋ยว ก่อนอื่นเรามาใส่ที่อยู่ของเราก่อนก็ได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมาไปดูการ สั่งซื้อของของเราต่อไป ในคลิปหน้านะครับ วิธีการสั่งซื้อของ มาดูที่อยู่ของเรากันก่อนนะครับ ที่อยู่เราก็ต้องเพิ่มที่อยู่ไปเลย อันนี้ผมขอใช้ เป็น ที่อยู่ สมมุตินะครับ เป็นสมมุตินะครับ ก็ต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ ใส่จังหวัด โอเค จังหวัดก็เราก็เลือกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบี่แล้วกัน อันแรกเลย เขตอำเภอนะครับ เลือกของเราตามปกตินะครับ แล้วก็รายละเอียดที่อยู่ก็ ถ้า มีให้เลือกไม่ครบ เราก็จะใส่เป็นบ้านเลขที่ถนน นะครับ แล้วก็จะมีหมู่ที่อะไรอย่างนี้ให้ บริษัทส่งของสามารถมาส่งได้นะครับผม เมื่อเราเพิ่มที่อยู่เสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มที่อยู่ไป หลังจากนั้นเราก็จะมีบัญชีพร้อมกับที่อยู่ที่สามารถสั่งซื้อของได้เลยนะครับ โอเคสำหรับบัญชี ผมก็มีมาบอกแค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้อง ขอลาไปก่อนกับการสมัครบัญชี Shopee นะครับ โอเค วันนี้ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย ยังไงถ้ามีอะไรก็ สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย